Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover?
สหไทยพลาซ่าทุ่งสงขอเชิญคุณพบกับสินค้าแบรนด์ชั้นนำที่นำมาลดกระหน่ำมากมาย เสื้อผ้าครอคโคไดนำมาลดราคาพิเศษ สองร้อยเก้าสิบ และ สามร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งเสื้อยืด เสื้อโปโล กางเกงสแล็ก เสื้อผ้าบิ๊กสปีดลดกระหน่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโปรซื้อ สาม แถม หนึ่ง ทั้งเสื้อกางเกงขาสั้น นอกจากนี้ลดพิเศษเอาใจคนรักยีนส์กับแม็กยีนส์ด้วยโปรโมชั่นพิเศษ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าสิบห้า และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท และ Davy Jones ราคาพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ และ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งกางเกงยีนส์ กางเกงจ็อกเกอร์ เสื้อยืด เสื้อเชิ้ต มาเอาใจสาวๆ กับชุดชั้นในสตรีเอลเฟ่ลดตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกุลสตรี ราคาพิเศษ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่หมดแค่นี้ รองเท้าสกอลลด สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าแอดดาและรองเท้าแม็กซ์มาราคาพิเศษมากมาย เลือกช็อปได้ทั้งรองเท้าแตะ รองเท้าหุ้มส้น ส่วนเสื้อผ้าเด็กอ่อนป้าป้า ก็จัดโปรโมชั่นลดเอาใจหนูน้อย ราคาพิเศษเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งเสื้อเด็ก กางเกง กระโปรงเด็ก ชุดเด็ก และอุปกรณ์เด็กอ่อน ส่วนเสื้อผ้าเด็กโตดีเทล ลดกระหน่ำสูงสุด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนกันมาลดแบบตาแตกมากค่ะคุณ พลาดไม่ได้กับโปรโมชั่นลดกระหน่ำหลากหลายแบรนด์ดัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง สหไทยพลาซ่าทุ่งสง